สวัสดีค่ะทุกคนป้าหนึ่งนะคะจากช่องป้ามาแชร์ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ต่อจากที่ป้าอบขนมปังตามภาพนี้เลยนะคะ แล้วป้าได้มีการแชร์เรื่องของการทำ ที่พุบแป้งค่ะ เนื่องจากว่าป้ารู้ว่า พวกเราที่ทำขนมที่บ้านเนี่ยทุนอาจจะยังไม่สูงมากนะคะ เราจะทำยังไงให้ขนมปังของเรามีที่พุบแป้งอย่างง่ายๆด้วยวิธีการของเราเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะคะทุกคน
นะคะสำหรับคนที่ไม่มีตู้พูฟแป้งค่ะ <laughs> อย่างป้าเองเนี่ยไม่มีตู้พูฟแป้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงดีที่จะจำกัดอากาศให้กับโดของเราแล้วก็ให้เขาขึ้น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 นะคะ ก็ป้าก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ ไปซื้อกล่องพลาสติกที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถนำถาดของเราเนี่ย ถาดที่ป้าใช้ประจำเนี่ยใส่เข้าไปได้ แป๊บนึง นี่ค่ะ อันนี้คือถาดรองอบไซส์ สิบเอ็ดคูณสิบห้า นิ้วที่ป้าใช้ประจำเลยนะคะ ก็วิธีการใช้ก็คือป้าก็จะเทียบแบบนี้แหละว่าเขาสามารถ เข้าไปได้หรือเปล่า นี่เห็นไหม ความกว้างเนี่ยได้ นะคะ ความกว้างด้านนี้ได้นะคะ ส่วนด้านยาวเนี่ยช่างมันไม่เป็นไร แต่เอากล่องที่มีลักษณะยาวๆ เดี๋ยวถอยกล้องนิดนึง อ่า เห็นไหมคะ กล่องก็จะยาวนะคะ ป้าก็จะใช้ เวลาที่มีโดขนมปังนะคะ วางไว้นี้ แล้วจะพักแป้งทำยังไงนะคะ ก็คือ แบบนี้ นี่นะคะ ก็คือเอา ถาดที่เราวางพิมพ์ขนมหรือวางถ้วยที่เป็นโดของเราเนี่ยนะคะ แล้วจะพักก็จะมาวางในกล่องอย่างนี้นะคะ หากล่องที่มัน ปิดฝาสนิทนะคะ แล้วก็ใสๆอย่างเงี้ย เราจะได้เห็นได้ว่า เอ้ย โดเราขึ้นหรือยัง ขึ้นแค่ไหนแล้วได้หรือยัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใครที่ใช้เตา แบบอุตสาหกรรมแบบนี้นะคะ เวลาเราเปิดเนี่ย เตาด้านบนเนี่ยเขาจะอุ่นๆค่ะ ไม่ร้อนมากนะคะ จะอุ่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเอากล่องนี้นะคะ มาวางบนเตาค่ะ เพื่อให้ความอุ่นของอุณหภูมิของเตาอันนี้นะคะ กระจายเข้าไปในกล่อง ทำให้อากาศมันยิ่งอบเข้าไปอีกนะคะ เร่งยีสต์เข้าไปอีก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ แล้วก็สองนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ พวกฝุ่นนะคะ หรืออะไรต่างๆที่เป็นสิ่งสกปรกนะคะ จะได้ไม่โดนในตัวขนมของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในกล่องแบบนี้มิดชิดมาก พอ พอวางแล้ว เรา เราพักโดจนได้ที่แล้ว เราก็สามารถนำออกมาได้ง่ายนะคะ ถือแบบ ถือถาดออกมาแบบนี้ค่ะ ให้ตรงๆเข้าไว้นะคะ ก็จะทำงานได้ ดีมากเลยในหน้าที่ของตู้อบตู้พูฟแป้งของป้าเอง <laughs> นะคะ สังเกตนะคะ ป้ามีสองตัว มีสองกล่อง นะคะ แล้วก็ เตาอบมันมีพื้นที่เยอะใช่ไหม เราก็บริหารจัดการก็คือเอาถาดที่รออบเนี่ยมาวางไว้ตรงเนี้ย เขาก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ วันนี้อาจจะไม่มีตัวโดจริงๆ เพราะว่าเพิ่งเอาเข้าไปเมื่อสักครู่นี้เองนะ
ฝากกดติดตามช่อง กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ